สวัสดีเพื่อนๆชาว MMO ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมอยู่กับผม First นะครับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการเล่นอาชีพ Blacksmith หรือพ่อค้าคลาส2การอัพสกิลชุดไอเทมสวมใส่การ์ดและเฟืองกันนะครับก่อนอื่นนะครับต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าผมเพิ่งเริ่มเล่นในเซิร์ฟเวอร์เฟย่านะครับไกด์ข้อมูลเนี่ยจะทยอยทำออกมาเรื่อยๆรวมไปถึงคลาส3ที่จะทยอยตามมาให้เพื่อนได้ชมกันนะครับหากส่วนไหนมีข้อผิดพลาดอะไรไปเพื่อนๆก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเติมเกม Ragnarok Origin ในเซิร์ฟเวอร์ C ที่ก็จะมาถึงอย่าเพิ่งรีบเติมกันนะครับทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการเป็นร้านเติมเกมราคาถูกจดทะเบียนบริษัทกว่า2ล้านบาทปลอดภัยแน่นอนสำหรับวันเปิดจริงคาดว่าประมาณช่วงมีนาเมษายนนะครับวันเปิดจริงจะมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบผ่านทางกลุ่ม LINE หากเพื่อนๆสนใจติดต่อได้3ช่องทางเพจ LINE เบอร์โทรที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนะครับ เริ่มต้นการอัพสกิลตอนเป็น Merchant Class 1นะครับเริ่มต้นให้เราอัพสกิล Cart Revolution สกิลนี้เป็นสกิลหมู่นะครับใช้ฟาร์มได้ดีตั้งแต่ช่วงต้นเลยนะครับ damage จากสกิลนี้นะครับจะแรงขึ้นตามน้ำหนักรถเข็นด้วยนะครับต่อไปนะครับให้เราอัพสกิล Full Force นะครับให้เต็ม5สกิลนี้ครับโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับก็ใช้ฟาร์มได้เช่นเดียวกันจากนั้นนะครับให้เราอัพ Enlarge นะครับหรือว่ากระเป๋านะให้เต็ม10สกิลนี้จะเพิ่มน้ำหนักนะครับทำให้ใส่ไอเทมได้มากขึ้นและสกิล Cart Revolution จะแรงขึ้นอีก 50% นะครับต่อเลเวล10 ต่อไปให้เราอัพสกิล Cart Cash นะครับให้เต็ม 10 สกิลนี้จะช่วยลดความเร็ว monster 30% นานถึง 3 วิ ยิ่งน้ำหนักรถเข็นเยอะจะยิ่งลดความเร็วมากขึ้นนะครับต่อไปให้เราอัพสกิล Discount 10 นะครับไว้ลดราคาไอเทมโดยเฉพาะยานะครับทำให้เราประหยัดขึ้นเยอะเลยนะสุดท้ายนะครับให้เราอัพ Cart Modify นะครับเพื่อเพิ่มน้ำหนักรถเข็นและเปลี่ยนรถเข็นได้เท่านี้ก็ครบ job 40 ในคลาสแรกครับต่อไปคลาส2ตอนเป็น Blacksmith นะครับให้เราอัพสกิล Hammer Fall นะครับไว้ที่2นะครับเป็นทางผ่านนะครับไปสกิลที่ Adrenaline สกิลนี้จะเพิ่มความเร็วในการโจมตีเมื่อใช้กระบองหรือขวานนะครับค่อนข้างไวมากๆถึง 20% นะและทำให้เพื่อนร่วมทีมนะครับ 15% โคตรมีประโยชน์นะแต่ว่าเพื่อนร่วมทีมจะต้องใช้อาวุธขวานหรือกระบองนะครับถึงจะเข้าเงื่อนไขนะส่วนสกิล buff นี้นะครับจะอยู่นานถึง 5 นาทีเลยด้วยต่อไปนะครับให้เราอัพ Power Touch นะครับที่เลเวล5เลยเพิ่มการโจมตีอาวุธ 20% นานถึง 5 นาทีต่อไปนะครับให้เราอัพ Binding นะครับไว้ที่เลเวล1นะเป็นทางผ่านนะครับไปที่สกิล Weaponry Research นะครับให้เราอัพให้เต็ม 10 เลยนะสกิลนี้จะเพิ่ม damage กายภาพ 20% ให้กับอาวุธนะครับและแม่นยำถึง 30% และเพิ่มโอกาสสำเร็จในการ craft ของ 10% นะครับถัดมานะครับให้เราอัพ Weapon Perfection นะครับเลเวล5สกิลนี้นะครับทำให้เราตี monster เข้าทุกขนาด 100% นาน 5 นาทีต่อไปนะครับให้เราอัพ Maximize Power นะครับสกิลนี้เปิดปิดใช้งานได้ตอนเรากดใช้นะครับจะเสีย HP 1 โดยสกิลนี้จะทำให้เราทำ damage สูงสุดที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนะครับนาน 5 นาทีต่อไปนะครับให้เราอัพสกิล Skin Tempering นะครับเพื่อเพิ่มต้านทานธาตุไฟ 20% ต้านทาน damage 10% ส่วน2 point สุดท้ายนะครับให้มาลงที่ Hammer Fall นะครับไว้ลง PVP นั่นเอง ต่อไปเป็นไอเทมสวมใส่นะครับสำหรับอาวุธที่ผมเลือกใช้นะครับเป็นกระบอง Golden Hammer กระบองนี้นะครับจะบวก ATK 141 damage ต่อ monster Undead นะครับบวก 15% damage ต่อ monster Demon นะครับบวก 15%และจะมีคุณสมบัติพิเศษนะครับ ทุกการโจมตีครั้งที่ 3 นะครับจะแรงขึ้นตามค่า base AGI บวก Strength แล้วก็การโจมตีครั้งที่ 3 นะครับจะเป็นธาตุแสงด้วย ในช่วงนี้ผมแนะนำให้ไปฟาร์มกับ monster ประเภท Undead หรือว่า Demon นะครับจะเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ ต่อไปในส่วนของเสื้อนะครับ เสื้อนะครับผมเลือกเป็น Combat Uniform นะครับ เสื้อนี้จะได้ค่า Def 168 แล้วก็ Max HP บวก 500 Strength บวก 4 แต่ว่า Def ลบ 10 นะครับ ต่อไปในส่วนของผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมผมเลือกเป็น Wool Scarf นะครับ จะได้ค่า Def 56 Max HP บวก 250 Max HP บวก 100 แล้วก็ Strength บวก 1 ในส่วนของรองเท้านะครับ ผมเลือกเป็น Terron Shoe นะครับ รองเท้านี้จะได้ค่า Def บวก 56 Max HP บวก 250 Max HP บวก 3%และต้านทานธาตุน้ำนะครับ บวก 5%สำหรับรองเท้า Terron Shoe นะครับกับผ้าคลุม Wool Scarf นะครับ มันจะเป็นเซต Mountain Ranger ซึ่งถ้าเราใส่ 2 ชิ้นนี้นะครับ เราจะได้ damage กายภาพบวกอีก 3%นะครับ ต่อไปเป็นประดับนะครับ ส่วนประดับนะครับผมเลือกเป็น Silver Ring นะครับ ประดับนี้นะครับจะได้ค่า ATK บวก 27 Strength บวก 1 Dex บวก 1 ค่า ATK บวก 2 นะครับ ต่อ Strength 10 พูดง่ายคือยิ่ง Strength เยอะก็ยิ่งแรงนะครับสำหรับแหวน Silver นะครับผมแนะนำเป็น 2 วงเลยนะครับ ต่อไปมาที่ประดับหัวกันบ้างครับ อันที่หาง่ายที่ผมแนะนำนะ ก็คืออันนี้เลยนะครับ ก็คือหมวกถุงเงินนั่นเองนะครับ หมวกนี้นะครับจะได้ค่า Def บวก6 Strength บวก 2 แล้วก็ ATK บวก 1 นะครับ ต่อเลเวลตัวละคร 10 ซึ่งหมวกนี้นะครับเราจะได้บูปินมาตอนเราเปลี่ยนเป็น class Merchant นะครับ ส่วนสีทองที่ผมใส่อยู่นะครับ คือหมวกคิสตี้ หมวกนี้นะครับจะได้จากกิจกรรมนี้นะครับ นี่ครับสำหรับหมวกทองนี้นะครับ เราจะได้จากกิจกรรม Romantic Raffle นะครับ ในเซิร์ฟไต้หวันนะ ไม่รู้ว่าเซิร์ฟ global จะมีหรือเปล่านะครับ โดยการสะสมหัวใจนะครับ แล้วก็เปิดสุ่มไปเรื่อยๆ ต่อให้เราดวงซวยนะครับ รอบสุดท้ายยังไงก็ได้อยู่ดีนะครับสำหรับหมวกคิตตี้นะครับ จะได้ค่า Def บวก16 Strength บวก4 Int บวก4 Attack Speed บวก3 Damage บวก2%แล้วก็ Melee Attack บวกอีก2%นะครับ ซึ่งเป็นหมวกที่ดีมากๆเลย ต่อไปเป็นแฟชั่นหน้านะครับ ชิ้นแรกที่ผมแนะนำคือแก้มแดงนะครับ แก้มแดงจะบวกค่า Def 6 Int บวก2 Strength บวก2นะครับ โดยแก้มแดงนี้นะครับจะขึ้นอยู่กับเราสะสมแฟชั่นนะครับในเลเวล4นะครับก็จะได้รับมาฟรีๆนะ ชิ้นต่อไปนะครับ ผมแนะนำเป็นผ้าปิดตานะครับสำหรับผ้านี้ครับจะได้ค่า Def บวก10 Vit บวก3 Luck บวก3นะครับ damage ต่อ monster ขนาดกลางบวก2% damage ต่อ monster ขนาดใหญ่บวก2%ซึ่งผ้าปิดตานี้นะครับหาได้จากการเปิดกาชานั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นแฟชั่นปากนะครับ ชิ้นแรกที่ผมแนะนำนะครับก็คือดินสอนะครับ ดินสอนี้จะได้ค่า Def บวก6 Strength บวก2 Int บวก2นะครับ ซึ่งดินสอนี้นะครับจะได้จากการทำ quest story ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็มาเก็บตรงค่าบาทตรงนี้ถึงเลเวล8นะ เราก็จะได้ดินสอมาใช้ง่ายๆแน่นอนครับ ชิ้นต่อไปนะครับผมแนะนำเป็นปากพระจันทร์นะครับ ปากพระจันทร์นี้จะได้ค่า Def บวก10 Strength บวก2 Int บวก2 Dex บวก2 Max HP บวก2%แล้วก็เพิ่ม heal อีก 5%นะครับ ซึ่งปากพระจันทร์นะครับเราจะได้จากกิจกรรม Polling Chest นะครับในการเปิดกล่องตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนประดับหลังนะครับ หรือว่าปีกนะครับ ผมก็แนะนำเป็น 2 ตัวเหมือนเดิมนะ ก็คือ Little Angel กับ Devil นะครับ ซึ่งค่า status เหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของการ์ดอาวุธนะครับ ใบแรกผมแนะนำเป็น Hydra นะครับ การ์ดนี้นะครับจะตี monster ประเภทมนุษย์นะครับแรงขึ้น 8%หรือใครจะหาเป็นสีม่วงก็ได้นะ มันก็จะตี monster ประเภทมนุษย์นะครับแรงขึ้น 20%การ์ดต่อไปครับผมแนะนำเป็นการ์ดวัวสีฟ้านะครับ ก็จะตี monster ขนาดใหญ่นะครับแรงขึ้น 8%หรือถ้าใครสามารถหาสีม่วงได้นะครับ ก็แนะนำเป็นระดับสีม่วงเลยนะครับ ก็จะตี monster ขนาดใหญ่แรงขึ้น 18%การ์ดใบต่อไปครับผมแนะนำเป็น Scale Walker นะครับ การ์ดนี้จะตี monster ขนาดกลางแรงขึ้น 8%หรือใครหาสีม่วงได้นะครับ ก็แนะนำเป็นใบนี้เลยนะครับ ก็จะตี monster ขนาดกลางแรงขึ้น 18%นั่นเอง ในช่วงต้นหรือว่าช่วงกลางเกมนะครับ ถ้าเกิดอยาก damage แรงๆก็แนะนำเป็นพวกการ์ด damage pure ๆก็ได้นะ อย่างเช่นการ์ดมดเป็นต้นนะครับ หรือว่าการ์ดหมาป่าไล่มาเวลสูงหน่อยเนี่ยนะครับ ประมาณ 60 ต้นๆนะครับ ก็จะเป็นพวก golem การ์ดคนแบกโลงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ต่อไปจะเป็นในส่วนของการเสื้อนะครับ ใบแรกที่ผมแนะนำนะครับก็คือแมลงวันนะ บวก Max HP 3%นะครับ แล้วก็ต้านทาน damage ธาตุลมเนี่ย 5%ใบต่อไปผมแนะนำเป็นปีโก้ปิโก้นะครับสำหรับการ์ดนี้ครับจะได้ค่า Max HP ถึง 5%เลยนะ ใบต่อไปนะครับผมแนะนำเป็นคอนโนทัสนะครับ ก็จะได้ค่า Max HP 4%แล้วก็เกราะจะไม่มีวันแตกนะครับ ใบต่อไปผมแนะนำเป็นซาเวงนะครับ จะได้ค่า Max HP 4%แล้วก็ต้านทาน damage สัตว์ป่านะครับ 3%ส่วนใบสีม่วงนะครับผมแนะนำเป็นการ์ดม้าน้ำนะครับ ก็จะได้ต้านทาน monster ธาตุน้ำ 10% Max HP บวก 3%แล้วก็การแช่แข็งนะครับ 100%ต่อไปเป็นในส่วนของการผ้าคลุมนะครับ ใบแรกที่ผมแนะนำนะครับก็คือช็อกโก้นะครับ จะได้ค่าฟรีบวก5 Max HP บวก 3%ส่วนอีกใบนะครับผมแนะนำเป็นออกเบบี้นะครับ จะได้ค่าฟรีบวก 5 แล้วก็ต้านทาน damage ไร้ธาตุนะครับบวก 15%ต่อไปเป็นการ์ดรองเท้านะครับ ใบแรกที่ผมแนะนำนะก็คือการ์ดเบอร์ลิตนะครับ จะได้ค่า Max HP 3%แล้วก็ Max HP บวก 4%ถัดมาจะเป็นการ์ดหมาดำนะครับ จะได้ค่า Max HP บวก 3%แล้วก็ AGI บวก 1 ส่วนอีกใบครับผมแนะนำเป็นโซฮีนะครับ จะได้ค่าฟื้นฟู HP บวก 8%แล้วก็ Max HP บวก 4%นะครับ ต่อไปจะเป็นการ์ดประดับนะครับ ใบแรกผมแนะนำเป็น Pirate Skeleton นะครับ จะได้ค่า ATK บวก 5 แล้วก็คีบวก 2 ใบถัดไปครับผมแนะนำเป็น Green Test นะครับ จะได้ค่า ATK บวก 10 MATK บวก 10 นะครับ ส่วนใบต่อไปนะครับผมแนะนำเป็น Man Stitch นะครับ จะได้ค่า Strength บวก2แล้วก็ ATK บวก 1%นะครับ ต่อไปเป็นการ์ดประดับส่วนหัวนะครับใบแรกที่ผมแนะนำเป็นการ์ดแคลมนะครับ จะได้ค่า ATK บวก 15 แล้วก็ MATK บวก 15 นะครับ ต่อไปจะเป็นการ์ดหมีนะครับ จะได้ค่า VIS บวก2นะครับ แล้วก็ต้านทานธาตุไฟบวก 10%นะครับ ส่วนใบสุดท้ายนะครับ ผมแนะนำเป็นการ์ด Devil นะครับ จะได้ค่า Strength บวก 5 แล้วก็จะป้องกัน effect Dark ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการ์ดแฟชั่นส่วนหน้านะครับ ก็จะมีการ์ด Tiger King นะครับ หรือว่าเอ็ดการ์นะสำหรับการ์ดนี้นะครับ ก็จะตี monster ขนาดใหญ่บวก 3%นะครับ ส่วนใบต่อไปนะครับก็จะเป็นกรอบบินนะครับ ก็จะเพิ่ม damage กับ monster ขนาดกลาง 3%นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นแฟชั่นส่วนปากนะครับ ก็จะมีอยู่ใบเดียว ก็แนะนำเลยนะครับ เป็น a g i l i n g นะครับ บวก Max HP 3%ต่อไปเป็นการ์ดส่วนหลังนะครับ ก็จะมีอยู่แค่ 2 ใบเท่านั้นนะครับ ใบแรกก็จะเป็น Golden Trip นะครับ การ damage เวท 3%ส่วนใบหนึ่งจะเป็นการ์ด Devil นะครับ จะได้ damage PVE นะครับบวก 100 แล้วก็ต้านทาน damage PVE นะครับบวก 100 นั่นเองสำหรับเฟืองนะครับที่ผมแนะนำนะครับ ถ้าเป็น basic skill นะ ผมแนะนำเป็น Bloodthirst นะครับ ซึ่งไอ้ Bloodthirst เนี่ย ถ้าเกิดเราตี monster ที่เลือดสูงกว่า 75%นะครับ เราจะได้ damage เพิ่มเติม อย่างเลเวล5เนี้ยจะได้ 6%นะครับ ถ้าเลเวล7นะครับ จะอยู่ที่ 8%เลยนะ ถือว่าแรงมากๆนะครับ หรือในช่วงที่เราเป็น Blacksmith อยู่นะครับ ก็หาพวก ATK ก็ได้นะ เนี่ยเอาสักเลเวล7เลเวล8เลยก็ได้ครับ บวก ATK ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับ ผมแนะนำเป็น Class Boost นะครับ ซึ่งเฟืองนี้ก็จะบวก Damage Card Revolution นะครับกับ Card Ram นั่นเองนะครับ เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคอนเทนต์แนะนำการเล่น Blacksmith ในคลาส2นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ หากเพื่อนๆนะครับมี ID ที่ได้ไปถึงคลาส3แล้ว ไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตามแต่นะครับ สามารถส่งให้ผมนะครับรีวิวได้ที่ Facebook นะครับ Facebook ผมก็จะแปะอยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงนะ ก็จะได้นำเสนอคอนเทนต์ให้กับเพื่อนๆได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ จุ๊บจ้า